อ่า ความเดือดมัน
ไปสิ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 
อ๋อ
เอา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  บาเยิร์นน่ะ
ดูดิ
เซตทับบาเยิร์นเหรอ
พี่น้องครับดูฝั่งลิเวอร์พูลครับ มาเน่ครับ มาเน่เก้าสิบครับดูซะ บุกอย่างเดียว
ปัดจอยโชว์สตรีมนะ
เนี่ย มีสิบตัวบุกสิบตัวบอกให้
เฮ้ยเกินเกิน
เราหวังเพื่อชนะ
เกิน
นี่
โอ้สนาม
Hello
แม่ง
เราเราไม่ต้อง
and welcome all
รู้ว่านั่นนักเตะเหนื่อย
สนามสนามนี่
as we wait for the start of a
สำรองวะเนี่ย
สนามใครวะ
match amongst the most
สนามใครเนี่ย
สนามไม่สมกับเป็นแมตช์ใหญ่เลยนะ
anticipated fixtures over the course
เออ
เออ
มันแมตช์การกุศลน่ะ
of the entire season.
เออ
A day certainly not for the faint-hearted.
อย่างนี้แหละคนไม่เยอะดีไม่ได้ตื่นเต้น
It is yet another edition of this long-standing conflict
ไม่ลื่นนะ ครั้งนี้ลื่นนะพี่ผมลื่น
ไม่ลื่นเลย
between two sides
กดอัดหรือเปล่า
นะ
engaged in a never-ending rivalry.
กดอัดหรือเปล่าเนี่ย แต่มันลื่นแปลก
กดไปแล้วถ้ามัน ไม่หยุดมันไม่หยุดเอง
One that never has and never will lose its intensity, no matter what the context,
นะ ลื่นเพราะอะไรรู้ไหม ทีม เองไง
no matter how many times.
ๆอือ
He's had a go!
โอ้ยิง เสาที่
It's broken loose!
ทีมเองมันดีมันเองก็เลยลื่นไง
Mane.
ไม่ใช่อ่ะ
Mane plays it backwards, and they'll try again.
คือบอลไปทางไหนก็เข้าทางหมดอ่ะนึกออกไหมลิเวอร์พูลเนี่ย
Played down the flank.
จ้า
That's a good block, but at the expense of a corner.
ไม่ว่ากระชอกกระโดนอะไรก็ไปเข้าทางหมดอ่ะ
อวยเกินอวยเกิน
ทุกทางอ่ะจริงๆ อือ
And that has been cleared.
ก่อนวิ่ง
เออเป็นไงล่ะ
โอ้ดูดิเออาร์มันมันเปราะ มากอ่ะจริง
And it's Mane.
มันเปราะจริง
เอาเอา
เนาะ
Jordan Henderson.
เปราะ ก่อนนี้
Bruno Fernandes.
ถึงก่อนที่โอ้
อืม เฮ้ยอี
ไม่ถึงอีก
Firmino. Mohamed.
อืม
Mohamed Salah!
ดูฟอง
Oh, that's a terrific save from the keeper.
อื ม
Mohamed Salah sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
And it's Rashford.
It's on a plate.
เอาเอาเอาอุ้ยโกย
Hits one!
นิ่งนิ่งนิ่งวัน ไหนโอ้โหบรูบูบ
Van Dijk.
มึงมาเป็นกองหน้าดีกว่าไหมวันไดเก้าสิบเอ็ดเนี่ย
รูบูบู
เอาจริง
มาแต่คาสเบกเขาเด่นเรื่องการจองแล้วจะ
Salah.
มาเล่นกองหน้าได้ไง
Liverpool pushed both fullbacks into quite advanced positions here.
อือ เตะออกแม่งเลย
Yeah, that's, that's interesting. So what are they attempting to do?
Well, it's, it's a bold attempt, in my opinion, to occupy the opposition in a way they're not
โบดิเทม
สโมกกิ้งตุ๋ย
expecting.
Firmino goes for goal!
เฮ้ยล้ำหน้าวะ
And the whistle's gone, presumably for offside.
จ่ายง่ายเกิน
เออเล่นง่ายเกินไป นี่ไม่ได้รับเลยนะแมนยูไม่ได้กลัวเลยนะเห็นไหม
Loses his balance and loses the ball.
ไม่ได้กลัว
Finds
นี่
โอ
ดูไว้
himself eased off the
้
การเล่น
ball.
ดักบอลเขาดักยังไงดูไว้
Some excellent tackling here, and that one a perfect example.
นี่
สโมกกิ้งตุ๋ย
วิ
อ้าวดูดูไว้เขาเล่นได้ไง
วิ เฮ้ย
Mohamed Salah.
เออเออ นี่
Oh, the ball's come loose and the chase
เขาเรียกว่าดัก
นี่นี่เขาเรียกว่าดัก
is on.
ดัก
นี่
Just brushed off the ball there.
โอ้ยรัดบอดยิงซ้ายเข้า
Real chance!
กอง
Oh, that's a fine save!
จะจับง่ายเกินไปหรือเปล่าวะ
Well, what can I say?
สโมกกิ้งตุ๋ย
Truly wonderful goalkeeping.
ตัวชื่ออะไรฝั่งนั้นอ่ะ
อ่า
And here's Roberto Firmino. Mane. Uh, more than happy to take the muscular approach.
อืม
ง่ายเกินไป
Pogba tries to get it forward quickly.
กองหลังไปไหนวะ
He's got and Firmino!
เอ้ยโอ้โห
เฮ้ย
And he's done it!
สโมก กิ้งตุ๋ย งง
อะไรวะ
งงในงงเออเท่าเท่าเออ
Oh, beautifully dispatched. There was no
ยิงเข้าได้ไง
โอ้โหสามประสานสาม
reaching that.
ประสานโอ้
Well, you know, sometimes it pays
เออ
ยิงยัง
ดีใจ
off not to
ไงวะ
หน่อย ดีใจ
think too much
โก
หน่อย
about things, just put your foot through it, and
โก กูได้ไม่กระโดด
อ่ะดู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 อ่ะดูดูดู
that was a good example. Great
กระโดดไม่ทัน
เอออะไรอะไรเออเป็น
contact, and the keeper
ไม่
กระเพก
had very
ว่าว่าโมโห
เป็นกระเพกเออ
little chance.
แล้วนะ
เฮ้ยเอาดิแมนยูกูยิงแมนยูได้เอาดิเออไม่มีใจใครไม่มีคน
วางต้องเปลี่ยนทรงผมแล้วมั้งมึงจะเล่นเก่งเนี่ย
เออ เออดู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 
ดูดิพัวพันเตะ
อะไรอะไรเตะ
เตะให้ใครวะ
ปึ๊บ หักหนึ่งทีปุ๊บโอ้
โอ้ยโกกู
ยคมคม
เราลูกโป่งเลยครับ
A one nil lead established.
รู้สึกว่าจะมีเป็นลางมาแล้วนะครับผม
And that ought to be the trigger for a really exciting and entertaining game from here on.
นั่น ว่า แล้ว จ่ายบอลดู สิ
Firmino gets on the end.
เอออุ้ย
Mane with a shot!
จังหวะเดียวจังหวะเดียวอี
รู้สึกว่าแผนนี้เราจะไม่ work แล้ว
เล่นบุกเหรอเล่นบุกเหรอ ฮะ
ไม่กลัวที่ไหน
เล่นบุกเหรอ
เราไม่กลัวอยู่แล้ว
อือ
Good save, he got a decent
ปล่อย มา
เอาได้เนี่ย
fist on that. And it's Thiago. It's a brilliant interception.
เออ
เห็นได้
วิ่งสิ วิ่งสิไม่มีคนวิ่งว่ะ ไม่มีคนวิ่งโอ้
อืม
It's wrestled off the ball.
วันนี้ก็เหนื่อยว่ะไม่มีเพื่อนเติมว่ะ
Alexander-Arnold
เฮ้ยขี้โกง
hoists it forward.
โกงยังไง
Rashford.
โกงยังไงวะ
เออ สโมกกิ้งตุ๋ย
And here's Martial. He's off on a marauding run.
อือ
อุ้ย
Well, it seems as if he's just had a momentary lapse and, and slipped into tunnel vision because...
เยียบ โอ้ย โอ้ยโกย
Rashford! Oh, what a wonderful stop!
นึกที่ หาย
Rashford is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
เดินเปิด
A lovely little footballing moment.
อืม
Oh, well defended. That had to be done.
อืม เอ้าโอ้โห
โอ้ย เปล่าได้ไงวะ
He certainly caught him there. It's a free kick.
โอ้โหฟาว ได้ไง ดู
กดยิงก็กดยิง
The referee has
ดู
ไอเตือนเตือน
resisted the
ฟาวได้ไงดู
เตือนไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
temptation to go to his pocket. It's just a stern lecture.
ก็แต่หลบแล้วอ่ะ
กดยิงใครจะไปยั้งเท้าได้เหรอเขาง้างยิงไปแล้วอ่ะอี
Van der Beek battles to win it back.
โอ้ย
อันนี้เสียเองนะ
Now it's Roberto Firmino.
อืม
It's Salah!
อุ้ยนึกว่าเข้าสมุก
โอ้เข้า ว่า
Kuran,
กิ้งตุ
เอ้ย
lovely take, but that is where it stopped.
เต็ม ข้อมากเลย
ออก
Well, there are
เอาแล้ว
ได้ไงวะ
a few pockets of space that are being exploited and they need filling
เอาแล้วแมนยู เอาเด็กยาไล่ขึ้นไปดิเออขึ้นไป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 ให้หมดจะมีตัวส่งเยอะๆหืม
and fast.
ตัวส่งเยอะ
อุ้ย มันกระโดดสองเท้าส่งทำไม โอ้ยอย่าไปดึงเขา
โอ้
ไม่เอาบอลโอ้อุตส่าห์ไม่เอาบอลแล้วเชีย
Bruno Fernandes with the challenge, and he has given away a free kick.
โอ
ยังไงก็จะโดนใบเหลืองหลังย้อนหลังอยู่ดีแหละ
้ ไปเหลืองแล้วไปแล้ว
And it's Salah. Great strength to...
อืม
Has a pop!
อุ้ยนึกว่าเข้า
มันเกิน ไปนะแต่จริงๆนะลิเวอร์พูลมัน
Just leans wide.
Mohamed Salah probably tried a
โกงเกินไปนะ
อะไร
ดูดิดูกระแทก
bit too hard then. He should have relied on technique as opposed to power.
ดูดิ ดูดิ
โอ้นึกว่าเข้า
ดูเขากระแทกแทบไอ้เนี่ยยังไม่กระดิกอ่ะซาร่า
แข็งแกร่งเขารู้จักแข็งแกร่งเหรอ
โอ้เกินไป
ฮะ
Wijnaldum gathers from the goal kick. And that's been won
นี่ไง
เฮ้ยรู้สึกว่ามันจะส่งบอล
straight back.
แบบแปลก
Questions were asked, but he's given the answers.
ผมเล่นเกมบุกอะ
ๆลูกบนอากาศนี่มัน
เกมบุกมันสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้ เล่นเล่นเกมบุกอะ
That's put paid to a promising move.
บอกว่า
Now it's Roberto Firmino.
บอกบ่า
And the flag has
เออเอา
โอ้
stayed down.
เออจริงมากว่า
ลูกนี้แล้วกันอืม ลูกสูตรแล้วกัน
เล่นเหมือนเด็กเล่น
เรียบร้อยมาเน่
Mane with a shot! Jordan Henderson cut out in the nick of time.
จริงไหม
Rashford.
อือ
อู
Liverpool, whistle's
้
อะไร
gone, that's uh, foul.
คนบี้ดิครับผมเดินตามบอลไป
โดนบอล ใครเขาบาดอ่ะ
หงายหมาเลย
แม่ยี่หรอ
ว้าวหงายหมาเลย อุ้ย
And no,
ดู
แต่ แต่บอลอะไรอุ้ย
that is pretty much the end of that.
อืม ดูดู
ดูอะไรวะ
มาดิมาดิวิ่ง มาวิ่งมา
Gets away from his opponents.
วิ่งมา วิ่งมา
ดูอะไร ไม่ดูอะไรวะ
Salah.
วิ่งมา
That's really nice.
ดูอะไรเกินไป
Now, what next? Tries a shot!
นี่ไง ลูกสมุกจริง
Goal!
ไม่เอาลงยิมนี้ กูไม่ลง
And with that goal comes comfort.
ๆไม่เอา ไม่เอา
เออ
ดู
เด้อ
หลอกยิงไกลเลยดูไหนดู
ตายแล้วโวยวาย
เว้ย
Finishing doesn't come simpler than that.
เด็กอยาก อะไรมึงมึงวะ
Bang in front of goal.
ลูกนี้เถื่อน เกินลูกนี้เถื่อนเกินหน่อย
เล่นอะไรกัน
Well, he made
วะเอา
ดูดิ
it obvious as to
จริงอะนะ
ดูดิดูดิ
where the pass should be played, Peter, and it made the finish look that bit easier.
ดูดิ หลอกหนึ่ง รุ่น หนึ่งสอง หลอกสองหลอกสองคนหลอกสามคนหลอกสี่คนโอ้
โอ้
ย
ว่าเอ้ยอยู่
Things starting to look very comfortable.
สงสัย ไม่ไหวแล้วมั้ง เนี่ย
อ่ะ
The turning of the screw
เอา ไปอีกแล้วเอา
เตะอัดเขาอีก
comes to mind, Peter.
เอาได้ไปอีกแล้วอู้
They've got them where they want them.
วิ่งมา วิ่งมาอือ
อือ
อือไม่ได้วิ่งนะ
Pogba gets it back.
ดูดิ
ไม่ได้วิ่งนะ
Mohamed
เอาเลย
เข้าทางหมดอ่ะ
Salah.
เออโอ้
Forward it goes.
โอ้
And that'll be the final action
ยาว ยาว
บ้า เลย
of the first half.
มันจะห้าศูนย์ป่ะวะ
เห็นกรรมการปะ
แพ้วะ
First half thoughts?
Well, it's looking pretty straightforward, Peter.
เอ อ
They've got themselves into a, a very good position, so why dither from here when they can
แต่ไม่แต่ไม่น่าจะไม่ ไหว ไม่ไหวก็ต้องไหว วะ
repeat their first half success with um,
เอาคืนให้ได้
another show of strength?
สองเม็ดมาจริงแล้ววะ
And the action is back underway.
โอ้ อือ
Look, before they might get too carried away with thoughts of getting back.
อืม
โอ้
Rashford!
ยิงไปกี่เม็ดแล้วเนี่ยแล้วฟอ ร์ด
And that has been clubbed away.
ยิงไปกี่ดอกเนี่ยอือ
Jordan Henderson.
มาเข้าบอลสิ
Mane.
เข้าบอลโอ้ช้างจริง
Jordan Henderson. And here's Mohamed. It's Salah!
ยิงง่ายไปแล้วอ่ะ
Very speculative with little threat, if any, for the keeper.
เอาบอลสักคน
Wan-Bissaka.
เออ
Thiago.
ทำไมเล่นกับเล่นกับลิเวอร์พูลนี่เพี้ยนไปหมดเลย
เอ้า
Martial.
นะ เอาเนี่ย
Wijnaldum goes looking, and it's Salah.
บุษรานะอืมบุษราอืมอืออืออือ
Come loose.
อือแข็ง
เอาจะกดจะฟาวอีกเหรอ
And it's played forward. Now it's Cavani.
อืม
โอ้
จิ้มอยู่อะ
Gomez tries to get it forward quickly. Firmino.
โอ้โอ้เอาไม่ เป่า
Van der Beek.
โอ้อย่าเป่าบ่อยนักเลย
Liverpool really are defending from the front.
อืม นี่
They are, and this type of pressing is a, a case of counter-attacking a counter-attack.
เออฟันได้อือ
It's
He's gone for it!
โอ้ดูมันยิงสิ ทำไมมันยิงอย่างนี้วะเล่นกับลิเวอร์พูลนี่มันทำไมมันอย่างนี้วะกูไม่เข้าใจ
Thiago.
อืออืออือ
อ๋อ
He's Firmino!
สองลูกคนเดียว
And more and more and more!
ไม่ว่า
And surely that settles it!
ไม่ว่า มันกินกันไม่ลงจริง
He was urged to shoot,
สงสัยมันต้องมีไปกลับอ่ะจริงๆ
and he duly delivered.
Well, I think the keeper has every reason to rip into that defence for allowing him to get into such a good position.
นี่ จ่ายบอล นี่
He's made it three. Quite a day at the office for him.
Well, he's been the outstanding player on the pitch and devastating in front of the goal. What a display. What a player.
อืม
Liverpool take a three-goal lead, and they are romping out of... That's an untidy
โอ้
เอาฟาวเหรอ
challenge. Free kick given.
ไฟฟ้า
ห้ามมาเลย
ไม่ได้ทำอะไรจะฟาวได้ไงวะ
And it's Alex Telles.
นะอย่านะหัวร้อนแล้วนะ
And here's Martial.
โอ้
เล่นอย่างนี้
มาเชี่ยวอือ
Mohamed Salah. Van der Beek.
เอาสักคนนะวะ
And here's Cavani.
ทำทำทำ
Cavani tries to head towards goal.
ทำทำ
ออกไปออกไป
โอ้โหทำ
Ball is over the line.
สามลูกนี่คุณ เอา
Not a good throw at all, really.
ต้องไม่อย่างนั้น น่ะ
He's given away possession cheaply.
มาเนี่ยคนเดียวโอ้ย
Good challenge. He just stood
หลอนไปหมด
เอ้ย
firm.
เอ้ย
That has put a stop to that.
หลอนว่ะ
It's Cavani!
โอ้ดูแบบทุกอย่างมันช้าหมดเลยยิงก็ยิงเบาดูดิ
มันทีมคนละชั้นกันแล้วเหรอ
Thiago.
เออเปล่าวะ
Thiago drives it forward.
มัน ไม่ใช่อ่ะเกินไปแล้วอือ
Ball's loose. Who's getting there? And it's Rashford.
อือ
Decent looking ball.
ดูนะลูกนี้นะนั่นน่ะ
Chance!
ผมออกมาเร็วผมออกมาเร็วมันเกี่ยว
And
โอ้
ที่ไหนอ่ะ
oh! And he has been fouled there.
โอ้ ใครเปล่าวะ
มาดิผมมาฟาวผมมาฟาว
Manchester United looking here to cut their deficit. This certainly looks appetising. Well, Bruno Fernandes!
โอ้ย
And he's lifted it over.
อ่าเอ้ย
Firmino. Well, for a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again.
โอ้ อ้อมหลังไปไหนวะ
Now it's Cavani, and here's Rashford.
โอ้
เออเออเออ
ตัวใหญ่เกินนะ
Defending was strong and firm.
โอ้โห
เตะขาแม่ง
โคตรโกงเลย โกง
โอ
Taken out, that'll be a foul.
เกินพี่วง
้
ผมได้บอลน่ะ
อะไรวะดูกระแทกแตกกระแทกดูดิตัวใหญ่อ่ะเหลืองเลยกูไม่ใช่เรื่องก็เหลืองเลย
Henderson. And it's Cavani.
เออ อย่างเงี้ยได้เปรียบ
And he's shown him a clean pair of heels.
หน่อย
It's come from...
ไปไหนโอ้
Martial has a go!
อุ้ยเกือบ
ยเสา
He scores!
เกือบเกือบ
เกือบไม่เข้า
And they are right
ฟันได้ ฟันได้เกือบได้เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้กับเตะโดนอ่ะ
back within touch!
Manchester United are really pouncing on any stray passes in midfield.
อ่าเริ่มมัวแล้ว ลิเวอร์พูลเริ่มมัว แล้ว
We're talking seconds from interception to the back of the net. It's counter-attacking heaven.
Manchester United give themselves a fighting chance, back in with a shout.
อืม โอ้สโมกกิ้งตุ๋ย
Firmino, Mane,
สโมกกิ้งตุ๋ยสโมกกิ้ง
big chance!
ตุ๋ ย
And in it goes!
โอ้ตี
What about that, Jim Beglin?
เลย
อืม
Yeah, I really can't say enough as to how good the final ball was.
เม็ดเลย นะ เฮ้ย
It took the defence out of the equation for that split moment, and the damage was all done.
So now the difference. Cavani!
ต้องเป่าต้อง
อ่ะ
Cavani has been
เป่า
ไม่ทำอะไรเลย
caught there, it's a foul.
ต้องเป่า
Manchester United looking to change the... Bruno Fernandes!
โอ้ยนี่ ยิ่งแรงจังหวะไม่โกงไม่ โกงเลยนะ
Just too high.
ไม่มันไม่คงไม่จน
That is a poor kick by the keeper, being intercepted.
เลย
Has a hit!
โอ้
Great strike, a test for the keeper.
ไม่พร้อมยิงใช่ไหม
And here's the chance to counter.
เดี๋ยวจัด ให้
Martial. Oh, shooting chance!
เฮ้ย
And with the goal at his mercy, a dreadful miss.
พี่ต้องให้คนดูทั้งโลกได้เห็นไง <laughs>
ทำไมมันเล่นเหมือนจริงเลยวะ
โอ้ยมันเห็นแล้วเห็นแล้วนะ
ฮะ เล่นเหมือนจริงยิงเหมือนจริงอ่ะ
Can't get the better of his opposite number.
เล่นเหมือนจริงยิง เหมือนจริงอ่ะ
Cavani looking to run onto it.
ออก
Lovely bit of skill there.
ไม่ออกไม่ออกเหรอเอาเดี๋ยวเอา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 
เออ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เออ เออไม่
เออ
ไม่งอี
ลงแรกที่ลงแรกที่เนี้ย
Wijnaldum.
เออ
Thiago.
เอาตั้งแต่มันไม่ได้ใจสีแดงก็บอกวะ
Done very well to intervene.
อ๋อไม่มี มันไม่มีแรงเตะว่างั้นโอ
เออไม่ใช่สีแดงไม่มีแรงเตะไง
้ย
Bruno Fernandes.
อ่าเออ
So that's it. It is all over. Manchester United well beaten.
เอาลงคลิปไป
There's no spinning this result.
เดาเดือดแล้ว มั้ง
It could have been a whole lot worse.
โอ้โห
ยันต่อ เลย
The end of the game.
ยันต่อเลยอารมณ์
Reflections?
Yeah, and we know that derbies can often make predictions look silly.
โมโห โอ้โห
They can take on a, a personality of their own, and
สาม ลูกคนเดียว เยอะไหมเนี่ยเยอะไหมเนี่ย
this one didn't really deserve
เติมก่อนยิงไหมเนี่ย
ไม่ขึ้นเลยจริงๆ
to have a loser.
เออ
อ่าขอโทษแฟนแมนยูด้วย ครับอาจจะไปโดน
Thank you very much, Jim, for joining me.
โดนด่าจ็อบ
That brings us to the end of our coverage.
<laughs> ตีหนึ่ง
So from us both, a very good evening.
โอ้ แต่มันโกงเกิน